สวัสดีครับ ผมสุรพงษ์โสพลกิจครับ วันนี้มีความยินดีมากครับ เพราะว่าได้มาฝึกอบรมกับทางกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมนะครับ ในหลักสูตรการบริหารงานขายเพื่อรุกตลาดที่ เอ อี ซี นะครับ ในหลักสูตรนี้เนี่ยต้องขอขอบคุณ ทางกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมที่ได้จัดวิทยากรดีๆนะครับอันนี้ ขอบคุณอาจารย์ธนธรรมนะครับหรืออาจารย์เคนะครับจากบริษัท MakeITHappen ที่ทำให้เราเข้าใจว่าการ บริหารงานขายยังไงให้ ประสบความสำเร็จในเชิงรุกและเชิงรับนะครับ แล้วมันต้องเกิดขึ้นจริง อันนี้คือทำให้เราได้จับใจความสำคัญนะครับถึงเรื่องของการทำให้เกิดขึ้นจริงตามชื่อบริษัทของอาจารย์นะครับ MakeITHappen จึงอยากจะขอขอบคุณกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมอีกครั้งหนึ่งที่ว่าได้จัดวิทยากรที่สามารถที่ดำเนินรายการนะครับเตรียมหลักสูตรนะครับทั้งในเรื่องของวิชาการนะครับแล้วก็เรื่องของ case study ความเป็นจริงนะครับไม่ใช่ว่าเรามานั่งเรียนแล้วนั่งหลับไม่ใช่นะครับเพราะว่ามีเวิร์กช็อปนะครับเวิร์กช็อปนี้ทำให้เราได้สั่งสมในเรื่องของ ความสัมพันธ์นะครับกับเพื่อนๆที่พร้อมจะเป็นพันธมิตรไปที่ตลาด เอ อี ซี ด้วยกันนะครับเพราะว่า ในการที่ว่าจะไปทำธุรกิจเนี่ยผมว่าอยู่คนเดียวไม่รอดแน่นอนครับก็ณโอกาสนี้ก็ขอเชิญชวนทุกคนนะครับในอนาคตถ้าเกิดได้ใช้บริการกับกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมนะครับถ้ามีหลักสูตรหลากหลายมากนะครับก็ขอเรียนเชิญใช้บริการนะครับผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยได้ใช้ประโยชน์และทำให้ธุรกิจของท่านนะครับประสบความสำเร็จอย่างจริงจังแน่นอนครับขอบคุณครับ